สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก คลิปนี้เราก็มาดูวิธีการวาดมังกรการ์ตูนนะครับ ก็คือวาดเป็นลักษณะเป็นตัวคล้ายๆกับ ตัวมังกรนะครับ ก็จะมีหัว มีเขา มีลำตัว มีแขน ขา แล้วก็มี ปลายหางนะครับ ที่เป็นพู่ลักษณะนี้นะครับ ก็คือเราจะเริ่มต้นจากการวาดรูป เป็นรูปสี่เหลี่ยมก่อนนะครับ แล้วก็ทำให้มันโค้ง ดึงโค้งเข้านะครับ เสร็จแล้วเราก็ convert to curve จากนั้นเราจับเฉพาะโหนดข้างล่างไว้นะครับ แล้วก็ ปรับให้เล็กเฉพาะตัวนะครับ ปรับให้เล็กเฉพาะตัวมัน เราดึงโค้งเข้าลักษณะนี้นะครับ เราปล่อยนะครับ เห็นไหมครับ มันจะได้เหมือน มันจะได้หน้าตาเหมือนคล้ายๆกับตัวหน้าของมังกรเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองลบสองโหนดนี้ทิ้งไป เดี๋ยวเราลอง เราลองลบสองโหนดนี้ทิ้งไปนะครับ แล้วก็ ปรับนิดนึงให้มันแบบว่าเหมือนกับเป็น เป็นตัวปากนะครับ ก็ดึงยืดตรงนี้นิดนึง อ่า เราลองลบสองอันนี้ดูอ่าปรับจนกระทั่งเขาเป็น เป็นหน้าตาเป็นลักษณะแบบอย่างนี้นะครับ เราก็จะได้เป็นแบบ ทรงหน้านะครับอาจจะบีบเข้านิดนึง ดูให้เป็นทรงหน้าของมังกร แล้วจากนั้นเราก็จะวาดรูปเป็นลูกกระตานะครับสองอัน อาจจะใหญ่หน่อยก็ได้ครับ วาดเป็นสองตา แล้วก็ ผมก็เอาตัวเนี้ยที่เป็นตัว หยักนี่เรา copy ขึ้นมาสองอันนะครับใกล้ๆกัน แล้วก็หน้าตัดหลัง จะได้เป็นลูกตาข้างในที่แบบยิ้มๆหน่อยนะครับ การ์ตูนแบบยิ้มๆหน่อยอ่าแล้วเราก็ หน้าเราลองเปลี่ยนเป็นสีเขียวก่อนนะจะได้มองเห็นนะครับแล้วก็ตาก็เป็นสีขาว แบบนี้ต้องมาไว้ข้างหน้า เอาชั้นของตานี่ไปอยู่ไปอยู่หน้าเขียว เอ่อ B B high นี่ดู order แล้วก็ B high หน้านะครับโอ้ยมันจะไปอยู่หลังๆ order to back เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาเส้นเอาไลน์ออก เราก็จะได้อย่างนี้นะครับ เราก็เอาสองตานี้มาทำเป็น จมูกนะครับขวาบวก แล้วก็ เอาครึ่งวงกลมเอาส่วนของวงกลมนะครับเราวาดรูปเป็นรูปวงกลมขึ้นมา แล้วเราก็ใช้เครื่องมือ Shape Tool ดึง เอาสักขนาดนี้นะครับเป็นเสี้ยวของมันแล้วก็ ปรับให้มันเป็นโค้งๆลักษณะนี้นะครับ จะทำให้เขา เอาใหม่เอาใหม่นะครับเอา วาดรูปวงกลมให้ให้ประมาณอย่างนี้ ประมาณหน้านะครับแล้วก็ ปรับเปลี่ยนเป็นเส้นโค้งเฮ้ยเป็นเส้นแบบพายนะครับ พายแล้วก็เอาครึ่งหนึ่งประมาณนี้นะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นเส้นพายอย่างนี้ แล้วเราก็กำหนดขนาดเขาให้หนาขึ้นนะ พอหนาขึ้นเสร็จแล้วเราก็ ตั้งตรงก่อน อ่าแล้วก็ผมก็กด เอฟ สิบสอง นะครับแล้วก็ทำให้มุมมน มุมของตัวเส้นบนครับ แล้วก็แปลงเป็นสีขาว แล้วก็ convert outline to object นะครับ convert to curve ก่อนนะแล้วก็ convert outline to object มันก็จะกลายเป็นเป็นแปลงเป็นเส้นเป็นเส้นที่เป็นลักษณะนี้ครับ อ่าแล้วเราก็เอาตัวนี้ออก เราก็จะได้ตัวเหมือนกับเป็น ช่วง ช่วง รอยย่นของตรงหน้าตรงช่วงก่อนถึงจมูกนะครับ เอาสักสามอันนะครับ สามอันเสร็จแล้วก็เขานะครับเราก็จะทำเขาขึ้นมาเราอาจจะจำลองด้วย ใช้วงสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะครับแล้วก็ลาก ลากให้เขาโค้งๆนะครับแล้วก็ convert to curve แล้วก็ ดึงลงมานิดนึง ขยายนิดนึงแล้วก็ copy ขึ้นมาโดยการกดบวกที่คีย์บอร์ดนะครับ จากนั้น เดี๋ยวลองกลับ กลับดูหมุนลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ จริงๆมันน่าจะโค้งๆนะครับพูดถึงว่าไอ้ตัวที่ ที่เป็นเขานี่ลักษณะเป็นโค้งๆนิดนึง โค้งๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ เสียบเข้าไปที่ตัวปลายนี่ แล้วก็เชื่อมมาเชื่อมสองอันให้ติดกันเฮ้ยทำไมไม่ติด เดี๋ยวอันนี้มีอ๋ออันนี้มีสองอัน อันนี้มีสองอันไม่น่าเชื่อมแล้วมันไม่ติดต้องเชื่อมแล้วมันติดเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็มาลองเสียบดูก่อน แล้วก็พลิกกลับกระจก ดูไปดูมาเหมือนกวางนะครับเนี่ย เราก็ตั้ง center โดยการจับเขาไว้แล้วก็เชื่อมกันก่อนแล้วก็ตั้ง center กับใบหน้า เสร็จแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวนะ แล้วก็เราก็เก็บเอาไว้ก่อนชุดหนึ่งคือหมายถึงว่า เราจะเก็บ เก็บไว้เซตหนึ่งแล้วก็อีกเซตหนึ่งเราเชื่อม เราเชื่อมกับ ใบเชื่อมกับตัวหน้าไปนะครับก็จะเป็นเหมือนกับ เป็นหน้ามังกรนะครับเราจะเก็บเก็บไว้ดูดูว่าคล้ายๆกวางด้วยนะ นี่เรา เพราะว่าตัวหน้ามันจะไม่เชื่อมกับตัว ตัวรูปนะครับเดี๋ยวเราเอาแนวตรงก่อน เราทำการ ตั้งแนวให้ให้ตรงกับ เออมันเอียงนิดหนึ่งนะครับเนี่ย โอเคนะครับแล้วเราก็จับกรุ๊ปไว้นะครับ กรุ๊ปไว้ อืมเราก็ได้หัวตัวหัวแล้วที่หัวนี่เราสามารถจะ ขยายใหญ่ย่อเล็กก็ได้นะครับต่อไปก็คือวาดกรงเล็บก็คือมือนั่นเองนะครับก็คือจะใช้เป็น ตัวเส้นโค้งนะครับนี่เป็นวงกลมเหมือนแล้วเขาเขา เขาจับไว้นั่นเองนะครับแล้วก็ ยืดยืดออกนะครับให้เป็นวงวงเล็บที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ตรง เราจะตัดอย่างนี้นะครับ ทำอย่างนี้แล้วก็ หยอดด้วย Smart Fill Tool จะได้เป็นวงที่หนึ่งนะครับ เป็นเป็นเหมือนกับวง วงแขน เฮ้ยตัวตัวนิ้วนะครับนิ้ว เดี๋ยวเราดูว่ามันกว้างเกินไปเราจะลบทิ้งก่อน ลบทิ้งก็ใช้ยางลบลบก็ได้นะ เปิดเครื่องมือยางลบแล้วก็ลบทิ้ง ให้ให้มันตรงให้มันตรง แล้วเวลาลบด้วยยางลบมันจะมีโหนดเยอะแยะเลยเราต้องพยายาม delete ทิ้งไปไม่งั้นจะเกิดปัญหา เวลาโหนดเยอะมากมาย อืม มันก็ทำทำได้เร็วแต่ว่ามันก็ต้องคอยดูด้วย เราได้กรงที่กรงเล็บแล้วเราก็ จำลองเหมือนกับเป็นลักษณะกรงเล็บแล้วแล้วก็อย่างนี้ เราจะเอียงขึ้นนิดหนึ่งให้มันมีสามนิ้วสามนิ้วด้านหน้าแล้วก็ ตัวนิ้วอยู่ด้านในนะครับ อ่ะเราก็เอายางลบลบลบ ลบทิ้งไปลบให้มันไปอยู่ในในส่วนของ ตัวมันอย่างนี้เวลามันจะไปเชื่อมกันได้นะครับเดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อน เก็บตัวต้นเอาไว้แล้วเราก็ทำการเชื่อมนะครับเชื่อมแล้วก็ก็จะเป็นลักษณะเป็นเหมือน อุ้มอุ้มมือนะครับแล้วก็ สร้างเป็นแขนขึ้นมานะครับ สร้างเป็นแขนขึ้นมาเราจะวาดรูปเป็นเส้นเส้นเดียวก็ได้นะครับ เส้นเส้นเดียวเสร็จแล้วเราก็ เดี๋ยวเชื่อมเชื่อมเส้นนี้ก่อนให้มันติดกันอ่ะมันติดกันอยู่แล้วนะโอเคมันติดกันอยู่แล้ว แล้วเราก็กำหนดเส้นให้เขาใหญ่นะครับ ก็ใหญ่ขึ้นมาเลยกด เอฟ สิบสอง ก็ตั้งขึ้นมาสักสิบ ใหญ่ไปเอาสัก แปดพอ แปดนะครับ มาแล้วก็ convert นะครับ convert outline to object ก็คือแปลงความหนาของเส้นให้กลายเป็น object จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วเราก็นำมาเชื่อมแต่ก่อนเชื่อมเราก็อาจจะเก็บไว้เส้นหนึ่งก่อนเพราะว่า เราจะได้เปลี่ยนแปลงมันได้นะครับ แล้วก็ปรับ ปรับมุมของแขนนี่ให้ให้มันเป็นลักษณะสองอย่างก็คือเดี๋ยวเราเราทำมือก่อนนะครับทำมือมันก็ต้องมี เล็บใช่ไหมครับแล้วก็ เอาไอ้ตัวหนึ่งของตัวนี้ นะครับ มาทำเป็นกรงเล็บนะ นี่จะเห็นตรงนี้นะครับเราก็หยอดด้วย Smart Fill Tool เข้าไป เราก็จะได้กรงเล็บมา เนี่ย ลักษณะนี้นะครับตั้งลักษณะนี้นะ ถ้าเราเราดูเดี๋ยวกะว่า เราจะต้องเอาไปเชื่อมกับตัวมันนะครับ ตรงนี้ ผมก็ต้องเอาเอาตัวนี้ตัดตัดที่มือก็คือเราเราตั้งตำแหน่งเขี้ยวให้เสร็จ ตำแหน่งไอ้ตำแหน่งเล็กของอุ้มมือนี่ให้ ให้เรียบร้อยว่ามันมีการโค้งเว้าของมันเรียบร้อยก่อน นะครับ ตรงนี้ให้มันโค้งเว้ามันเรียบร้อยก่อนแล้วเราค่อยเอา ตัวมันเองนี่แหละ ตัด ตัดไอ้มือนี้ทิ้งไปนะครับก็คือ อาจจะทำเป็นเป็นเส้นก็ได้ เป็นเส้นโค้งขึ้นมาลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ ตัดอย่างนี้ให้มันเหมือนกับว่ามัน มันเชื่อมกับผมว่าเชื่อมไปเลยดีกว่านะ อย่างเงี้ยเราเราเชื่อมไปเลยดีกว่าอันตัวนี้ตัวนี้เชื่อมตัวนี้ได้เลยเพราะมันเป็นลักษณะมันเป็น มันเป็นเชื่อมอยู่แล้วทีนี้ไอ้ตรงนี้มันมีส่วนที่มันเกินมานะส่วนที่เกินมา เราก็ใช้เครื่องมืออย่างลบๆนะครับลบ ปื๊ด ลบทิ้งไปเสร็จแล้วเราก็ค่อย ทำการเชื่อมเชื่อมอุ้ม เชื่อมนิ้วนะครับที่เป็นเหมือนกับวงเล็บอย่างนี้นะครับ เชื่อมเข้าไป อืมได้เป็นอันเดียวกันนะครับแล้วก็ตัวนี้เราก็ เซตหนึ่งก่อนนะครับ ดูว่าจะมือเขาจะใหญ่ไปไหม อาจจะมีการแบบว่า ดัดเล็กน้อยเพื่อให้ดูเป็น เป็นเหมือนมือเป็นเหมือนมือจริงๆ เพราะไม่งั้นถ้ามันเป็นสี่เหลี่ยมมันจะดูป๊อกๆเกินไปมันจะดูไม่ค่อยสวย ทำอย่างนี้นะครับมีเล็กๆใหญ่ๆอ่าจากนั้นเราก็ เอาเป็นแบบที่เป็นมือ มือเป็นแบบพับลงนะครับขามันกับ ตั้งขาพับลง พอเราได้ได้ตัวนี้เราก็เก็บเอาไว้นะครับ ก็คือเป็น เป็นตัวมือที่ ที่โครงร่างเราเก็บไว้ก่อนนะเวลาที่เรามาต่อมันจะได้ง่ายนะ เราก็เอาสองตัวนี้มาเสร็จแล้วก็ เชื่อมให้เป็นชิ้นเดียวกันนะครับ แล้วเราก็ลงสีเขียว ลงมือเป็นสีเขียวอย่างนี้ก่อนนะครับ ก็เราได้ตัวหัวแล้วได้มือแล้วนะครับ แล้วก็ ตัวตัวต่อไปก็คือพู่หางนะครับ พู่หางนี่เราก็ ใช้เครื่องมือ ใช้เครื่องมือนี่นะครับ Polygon Tool นะครับ แล้วเราก็ดึงเข้ามาแล้วก็เพิ่ม เพิ่มหยักให้เขานะครับ เพิ่มจำนวน หยักให้เขา อ่าเสร็จแล้วเราก็ เอ่อ ควงเลยก็ได้ครับ ก็คือใช้เครื่องมือ เดี๋ยวเราเก็บตัวนี้ไว้ก่อนจะได้ไม่ต้องมานั่งทำใหม่ แล้วเราทำการควงด้วย ด้วย distort นะ distort กังหัน แล้วก็จับควง อย่างนี้นะครับมาจับควงปุ๊บเราจะได้ได้เส้นที่ เป็นเหมือนลักษณะพู่หางนะครับ เราก็ convert to curve convert to curve เสร็จแล้วก็ ลอง ลองคลี่ดูก่อนนะ เราจะใช้ เซตนี้เลยก็ได้นะครับ เนี่ยเซตนี้แล้วเราก็ลบ ผมก็ คลิกขวาแล้วก็ convert to curve ก่อน อ่ะมัน convert to curve แล้ว ผมก็ลบไปพวกนี้ช่วงนี้ทิ้งไปก่อน แล้วตรงนี้ก็ทำให้เป็นเหมือนกับ ปลายพู่หางนะ ดัดเล็กน้อยนะครับ เป็นแนวนี้นะครับ อ่าแล้วก็ได้เป็นพู่หางเหมือนกันนะครับ แล้วเราก็ยังแบบว่าดัดเข้าได้อีกนะครับ ใช้ distort ดัด ดัดลองดูว่ามันเป็นจะเป็นยังไงได้ เก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาทำที แล้วเราก็จะใช้ตัวนี้ ตัวนี้มา แล้วก็บีบเข้านิดหนึ่ง เอาบีบออกบีบออก แล้วก็เฉือนนะครับ หยอดด้วย Smart Fill Tool แล้วก็ เอาสองอันมา ประกบกันลักษณะนี้นะครับ มันก็จะดูเป็นเหมือนกับ เชื่อมเข้าไปนะครับ แล้วก็ดูเป็นเหมือนกับ ผู้หางแบบ <laughs> แบบแบบ คู่คู่ขนานกันมา เหมือนแมลงสาบเลย <laughs> ก็คือเราจะได้หลาย ๆ ลักษณะนะครับ ก็คือตรงนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน ก็คือเอาตัวนี้หยอดเข้าไปนะครับ แล้วก็ ดึงตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็พลิกกับกระจก แล้วก็ทำการเชื่อม เชื่อมเสร็จแล้วก็อาจจะ แก้ไขด้วยตัวเองนะครับ ด้วยการแบบว่า ดึงดึงตัวโหนดเนี่ย ให้มันแบบว่า ขยายออกไปนะครับ แล้วก็ดึงเนี่ยโหนดที่ลง ลักษณะให้มันพุ่งขึ้นมาแล้วด้านบนนี้ลบทิ้งหมดเลย นะครับแล้วก็ อย่างนี้ก็ได้เป็นหางแล้ว ง่าย อืม เราก็ได้ผู้หางมาอีกแบบหนึ่งทีนี้เราก็เก็บไว้นะครับเก็บไว้ ตัวถัดอ่ะแต่เราได้ครบแล้วเราได้ได้หัวได้มือนะได้หางนะครับทีนี้เราก็มาประกอบ นะครับตอนที่เราประกอบเราก็จะใช้เป็นวิธีวาดด้วยเส้นโค้งเส้นโค้งนะครับก็คือใช้ freehand ก็ได้ แล้วเราก็จัดอย่างนี้เลยนะครับ จากนี้เราก็มามาแต่งเส้นให้ ให้มันมีมุมที่โค้งสวยอย่าให้มันมี รอย โหนดเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็กลับ กลับด้านมาอย่างนี้นะครับแล้วก็ เอา เดี๋ยวตัดโหนดทิ้งก่อนแล้วก็ แปลงให้เส้นเนี่ยเป็นขนาดใหญ่ด้วยตัวเครื่องมือ เดี๋ยวผมหาก่อนนะ เครื่องมือนี้นะครับ Artistic Media Artistic Media ปุ๊บเราก็เอามาแล้วเราก็ กำหนดให้เขาเป็นขนาดใหญ่นะครับ อืมให้เป็นอย่างนี้มันมันอยู่ที่เราตั้งสามอย่างนี้ตั้งคือตั้งสามสิบสองใช่ไหมครับเราอาจจะตั้งให้มันมากขึ้นก็จะตัวอ้วนขึ้น ถ้าผอมลงก็ตัวตัวผอมลงแต่สมมติว่าเราโอเคแล้วเอาตามนี้นะครับ แล้วเราก็กำหนดกำหนดให้มันขึ้นไป เราก็จะได้ได้โครงร่างของตัว มังกรนะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ คือพยายามให้โหนดมันห่างเท่าๆกันแล้ว แล้วเส้นมันจะโค้งเท่าๆกันนะครับ จากนั้นเราก็เอาหัวมาประกอบกับลำตัว เราก็ทำการเบรกนะครับ ผมเก็บไว้ตัวหนึ่งแล้วกัน แล้วก็ arrange break นะครับ arrange break เดี๋ยวเดี๋ยวคลิกขวาต้องจับตัวให้โดนตัวมันก่อนถึงที่เบรกถึงจะขึ้นมานะครับ พอเบรกขึ้นมาปุ๊บเราก็มาแก้เส้นตรงกลางนะครับ เอาเส้นตรงกลางนี่มา ยืดออกมา อ่าให้เป็นท้องให้เป็นช่วงท้อง อ่าแล้วผมก็หยอดด้วย Smart Fill Tool เข้าไปนะครับหยอดด้วย Smart Fill Tool เข้าไป เป็นสองชิ้นที่เอามา วาดลำตัวมังกรนะครับก็ อันนี้ก็ลงเป็นสีเขียวอันนี้ก็ลงเป็นสีอ่อนหน่อยครับ แล้วก็ทำการ เอาเส้นเอาลายออก แล้วผมก็เอาหัวมาประกอบ เอาหัวมาประกอบ ก็ลองหันหัวให้มันเหมาะกับตัวนะครับ แล้วก็ เอาเอา มือมาประกอบ มือมาประกอบเข้าไป order to back ให้มันไปอยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น มือด้านล่างนะ ก็ต้องให้มันย่อเล็กลงนิดนึง เพราะว่า มันอยู่มันอยู่ไกลนะครับ ก็คือตัวมันจะผอมลงไป แล้วก็ order to back นะครับ เรียบร้อยละ เราก็เอาผู้หางใส่เข้าไป ผู้หางนี่ก็เข้าไปข้างหลัง order to back แล้วเราก็มาไล่ ไล่สีนะไล่สีให้ดูสวยงามนะครับ ก็คืออาจจะมีการแบบ ไล่โทนสี ไล่โทนสีเข้าไปแบบมีสีเขียวแล้วก็เขียวเข้ม ไล่เขียวอ่อนเป็นลักษณะนี้นะครับ เขียวเข้มไล่เขียวอ่อนนะ นี่แล้วก็ลำตัวแล้วก็ลำตัวก็เหมือนกันแล้วก็จะเป็นเขียวอ่อน ไล่เขียวเข้มอะไรพวกนี้ ค่อยๆไล่ระดับสีมันให้มันเข้มขึ้นอย่างเงี้ยมันก็จะดูเป็น เป็นตัวแขนเราก็ไล่ได้หัวเราก็ไล่ได้หน้าเราก็ ไล่สีได้ จะเป็นสีเขียว เฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้เพราะว่ายังไม่ได้ ungroup เดี๋ยวไปต้อง ungroup ก่อน ungroup หน้านะครับ ungroup เราค่อยมาเปลี่ยนเฉพาะสีหน้าอย่างเดียว ช่วงบนเราอาจจะลงเป็นสีเขียวเข้มแล้วก็หน้า หน้าก็เป็นสีอ่อนลงมา เขียวอ่อนเขียวอ่อนๆหน่อยนะฮะแค่นี้นะครับก็ได้ละมังกรแบบการ์ตูนที่ ที่เป็น ตัวการ์ตูนเราก็ไปประกอบกับ งานของเราอย่างเช่นพวกเป็น ป้ายอะไรเล็กๆแล้วดูสนุกสนุกนะครับก็คือใช้ได้นะอันนี้ก็กรุ๊ปไป กรุ๊ปไว้แล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนหัวนิดนึงอ่าเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนตำแหน่งมือนิดนึงอ่าให้เป็นดูดูว่ามัน แปลกๆตานะ เนี่ยเมื่อเราเมื่อเราทำตรงนี้ได้ปุ๊บเราก็จะสามารถเรียกว่า เอาองค์ประกอบของเขาก็เริ่มต้นจากตัว ตัวของตัวแบบซะก่อนนะครับแล้วก็มาใส่ มาใส่ความโค้งของมันนะครับแล้วก็มาใส่ องค์ประกอบเข้าไป ใส่เข้าไป ตัวนี้ก็เรียกว่าจะเป็นพื้นฐานในการ วาดมังกรสวยๆได้ด้วย เพราะว่ามังกรอันนี้มันไม่มีไม่มีครีบหลังไม่มีเกล็ดนะครับไม่มีลายท้องก็คือต้องมีการเพิ่มอะไรพวกนี้เข้าไปอะถ้าเราแบบว่าใช้เทคนิคนี้ในการดัดดัดลำตัวมังกรอะมันจะ ช่วยให้เราแบบว่าทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับอย่างเช่นปรับตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนนี้ แล้วเราอยากได้มังกรตัวใหญ่เราก็ปรับไปสี่สิบอย่างเงี้ย สี่สิบแล้วก็จับให้เขายืดหน่อยนะครับ ยืดหน่อยนี่ ให้มัน ดัดให้มันเป็นเส้นแบบอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เอาเอาตัวนี้มาทำเป็น ลำตัวมังกรนะครับก็ คอน อ่าเบรกนะครับ เบรกเสร็จแล้วก็จับเส้นไหนเนี่ยมา ตัดออกนิดนึงช่วงนี้นะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็ ตัดลงนิดนึงอ่าแล้วเราก็หยอดด้วย Smart Fill Tool เข้าไป ปุ๊บในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงท้องนะครับ ส่วนในข้างบนนี้เราไม่ต้องหยอดก็ได้เราใช้ใช้ตัวทรงมันเลยนะครับก็คือเอาเส้นแกนกลางออกแล้วก็ใช้ตัวนี้มันเป็น แบบเลยเท่านี้ก็จะได้ตัวมังกรนะครับ เราก็ถ้าเราจะเอาอาจจะเป็นเอาเป็นสีที่ สีทองก็ได้หรือสีอะไรก็แล้วแต่ที่เราจะทำนะครับ แล้วก็เพิ่มเกล็ดเพิ่มลายเพิ่มหัวอะไรให้มันสวยงามนะครับถ้าถ้ามันเป็นแบบอย่างนี้เราก็วาดวาดเล่นๆเป็นการ์ตูนเล่นๆแล้วก็เอาไปประกอบกับงานของเราได้ ลองทำกันดูครับแล้วก็ติดขัดตรงไหนก็พิมพ์มาสอบถามได้